ม ปกติเฮ็ดอยู่บ่ผู้สาวนี่
เฮ็ด
บ่แม่นฮอดก็มาเฮ็ดมื้อ
บ่ อันนี้ก็คือ อันอาหารประจำหมู่บ้าน
ตำบักหุ่งน่ะแซ่บเดะเนาะ กินยามใดก็บ่เบื่อ
มันบ่มีอันแนวกินเดะ มันก็เลยกินทุกมื้อ
อ้าวแล้วอุปกรณ์เดะ
ฮะ
ปลาแดกบักนั่นแนวตำมันมีบ่
มีอยู่
มีอยู่บ่
มี
อืม พี่น้องครับน้องวันก็ทำการแกะกะปูอยู่ น้องดีก็สิทำการซอยบักหุ่งนะครับ แล้วก็สิเอามาลอย ลอยกะปูใส่
อืม
พอแล้วแม่นบ่
ทะเบียนนะ
อืม
อืม
ได้กินแล้วสิติดใจเด้อ
เคยกินบ่ล่ะ
ผู้ว่า ได้เคยกินอยู่ หมู่เจ้าได้กินบ่หั้น
กิน
เจ้าน่ะ
บ่ค่อยกิน
น้องวันว่า
กินอยู่
มันต้องกินดิบอย่างเดียว
กิน
มันค่อยแซ่บ
แม่น
อ่ะก็กินดิบแน่กินดิบสลายกินดิบแซ่บกว่านะ
อืม อืม มัน มัน มันหอมกว่ากันเนาะ หอมแบบกลิ่นมันหอมเนาะ
ตำบ่
ไม่แกะตำมักอยู่ซับนะ
พู้นน่ะ
อือ
เจ้า อั่น สิตำแม่นบ่
บ่ให้ดีตำ
อันผัก ผักกาดจองเดี๋ยวเขาเจ้าก็กินดิบได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
เอาไว้กินกับบักหุ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าลวกใส่ตำบักหุ่งก็แซ่บ
อืม หั้นแหละ
คันมีไฟน่ะ บ่มีก็บ่เป็นหยังดอก
ไฟบ่ดัง
บ่มีก็บ่เป็นหยังดอก
กินดิบหั้นแหละ
อืม
ล้างแล้วก็ เออ ผักตัวเอื้อยเอามาเมื่อกี้นี่ก็ล้างเลย
เออ อันนั้นผักหยัง
อืม
เลือกเอาอันมันอ่อนอ่อน หรือได้เอาล้างโลด
เอาเอาหน่อยเดียวก็พอบ่ต้องเอา
ปาดปาดเอา ปลายมันบ่เอาก็ได้ อันนั้นผักกาดจองบ่
ผักกาดจอง แล้วคนไทยเอิ้นจั่งใด
อืม ผักกาดจองคือกัน เอาใส่อ่อมหนูก็แซ่บ
ใส่ เอานิดหนึ่งก็พอ เอาตัวอ่อนอ่อน
เรามากินข้าว อั่น
มื้อนี้
ได้นึ่งข้าวหลายอยู่บ่ล่ะ
พาหนุ่มไทยกินข้าว เดี๋ยวจักหน่อยเบิ่งให้
เบิ่งตั่วบัดห่าเพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยเพิ่นกินข้าวหนีปะเพิ่นเบิด
โอ๊ย บ่ จักหน่อยแม่เฒ่าก็
พอดีบ่สำนี้นะ
นึ่งอีก มันแม่เฒ่านึ่งแล้วบ่น้
อืม
พอดีสำนี้นะ
อเพิ่นนึ่งข้าวแล้ว พอแล้วติ โอเค นี่ ตอนนี้น้องดีก็สิเริ่มตำให้ อ่า พี่ๆเพิ่นได้กินข้าวให้ช่วงอยากนอนเนาะตอนเที่ยงก็เลยสิมาตำส้มตำ
อ๋อ ใส่เกลือคือมาใส่โพดแท้ว่ะเกลือ
ใส่น้อยเดียว
บ่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ่าแล้วพยายามเดี๋ยวก็มีไฟไหมเอ
มีไฟ
ได้อยู่ไหมได้ได้ได้อยู่เดี๋ยวนะ
ได้อยู่ครับ
แป๊บนึงนะพี่ขอแป๊บนึงหมดติดเด้อ
เปิดไฟบ่
แล้วก็หยัง
แป๊บแป๊บทาเด้อทาเด้อขออนุญาตเด้อขออนุญาตนะ
นะครับ
โอเคพร้อม โอ้ถ่ายได้ถ่ายได้แป๊บนึง
อ๋อไม่เป็นไรครับ รอได้ครับ
อ๋อน้องเขาถ่ายอยู่ถ่ายเด้อ
ได้ของกำลังดีนะไป
เลย
ถ่ายเลยเอถ่ายเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ่ายด้วย
อ๋อ
มั่วๆเด้อบ่รู้ว่าสิแซ่บบ่แซ่บบุ
ตั้งเตาให้มันดัง เขาจะว่าคันได้ยินเสียงอันนี้ดัง ๆ เขาจะว่าเรือนนั้นลูกสาวได้ญ้อนจั่งซี้บ่
ฮะ
คันได้ยินเสียงฟักไก่ฟักหยังใส่เขียงตำครกดัง ๆ เขาจะว่าเรือนนั้นลูกสาวสิได้ญ้อน
บ่
อืม คนไทยว่าซั้นตั่ว
คันซั้นเราต้องตำดังๆแม่นบ่
เออ ให้ได้ยินไกลไกลเขาเคยได้ยินคนว่าบ่
บอบอบอ
คนว่าจั่งซั้นเดะ
ตามดังๆยิ่งยิ่งอะไรนะยิ่งจะได้ ยิ่งตามดังๆนี่คือยิ่งจะได้อะไรนะมีมีผู้บ่าวหรือว่าไง
ครับ เขาเขาเขาจะบอกว่าเวลาให้เรียกบอก
ทำแซ่บอ๋อ
แม่ผมหรือว่าคนคนเฒ่าจะบอกว่า บ้านใดมีลูกสาวแล้วได้ยินเสียงตำครกตำสากดัง ๆ ฟักเนื้อดัง ๆ น่ะ
อ๋อ
บ้านหลังนั้นคือลูกสาวเขาดุทำกินดุมัน
อืม
อืมแต่
คันซั้นเราก็ต้องเฮ็ดปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปัง
เออเออรู้จักความเฮ็ดเวียก
เขาจะด่าเอาสิเนี่ย <laughs> ร้านพี่บ้านพี่นะทำอะไรไม่มีมืออะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไม่เบามือเบาเท้า
พอดี ใช่เนาะอือ
ใช่ไหมจ๊ะน้องดี
อืม
อืมนั่น
อีสานนะครับ อีสานเป็นแบบนั้น
น้องดีจ้าพูดไม่เพอเอาเอาสักกระเบือตีหัว <laughs> น่ากลัวมากเห็นท่าจับแล้วโอ้ยเป็นตาย่านแทนอเป็นตาย่านเลยเป็นตาแซบเลยอะ
เป็นตาแซ่บครับ
เออ
อืม
ว่าเห็นท่าจับสักกระเบือแล้วเห็นเป็นตาแซบเลย
น้ำลายไหลเราได้กินอันนี้
เออ
สงสัยหิวข้าว
แต่พี่จะกินกับปูปูดิบดิบเลยนะ
อื้อหือบ่มีมักเล่นเนาะบ่ใส่ก็ได้
ใส่กระดอก
เอาสูตรเจ้าเลยสูตรแบบบ้านๆเลย
บักเล่นไส้ก็
ง่ายๆเลย
เอ้าเรา
เป็น
เราก็บ่ได้อั่นบ่ได้กะเกียมว่าสิเฮ็ดส้มตำเนาะหิวตอนใดแล้วก็จัดเลย
อืม อืม
เหลือปลาแดก
อะไรปลาร้าเนาะ
ปลาแดกดิบเด้อ
อ๋อดิบเหรอ
อืมดิบทุกอย่างเลย
ดิบ
เดี๋ยวไอเอกินไม่ได้
เอ้าหากะซื้อน่ะตัวอั่นตัวบ่ดิบยังเหลือน้อยเดียวมึงเด้อ
ย่าอะไรย่านขี้แตกแล้วเบาเอ
บ่พอดอก
บ่รู้ อัน
ใส่ปนกันเลยบ่ไปดิ
อะใส่ปนกัน
อา
มันจังแซ่บ
เลย
ได้เบิร์ด
อืมบ่แดกดิบอยู่นี่เขาก็ใส่ดิบเป็นบ่บ่ต้มก็ได้แม่นบ่
อืม
บ่ต้มก็ได้
อืม
ใส่เลย
กินมันจะนัวอยู่
ใส่ดิบ
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอาสูตรเจ้าอะดิบทุกอย่างครับวันนี้ส้มตำดิบ
ปูดิบปลาแดกดิบ
อืม
เอ๊ะเกะบ่ได้เอ๊ะเล็บยาว
อืม
ให้ไอ้ดีทายให้ก็ได้
เอาลอง
รอดูกลิ่นนะครับ ปกติกินแห้งบ่ปลาแดกนี่
บ่รู้คือกันเด้อ
ซื้ออยู่บ้านเรานี่หว่า
แม่น
ชาวบ้านเฮ็ดเขาเจ้าเอามาแต่เมืองนอง
ก็จะเอามาจากเมืองแต่ไปสวรรค์พู้นติ ก็เจ้า
อืม
ก็คือไอเอเห็นแหละแต่ไอเอท้ายอะไร
อ้าว
อะไร
จริงเหรอ เหมือนแบบเอ๊ะแบบนั้นเลยเหรอ
เอาเอาเป็นยังไงอะ
ก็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 ประมาณนั้นแหละ
ก็มันเป็นอย่างนั้น
เอาเอาเอาบ่วงไม่ตักก็ได้ดีๆเอาบ่วงเออเอาบ่เป็นหยังดอกอ๋อเป็นเป็นเออเออน่าน่าจะแบบนั้นจริงๆได้กินแล้ว
อ่า
อืม
แบบที่พี่เอเห็นนั่นแหละ
โอ้โห
อืม
เต็มจมูกเลยเต็มคาราเบลเลยอ่าไม่เป็นไรนะกินได้หมดแหละไอ้กินไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปให้อดนะ
เนาะ เออใครใครกินไม่ได้ก็อดเนาะ
เอออดเป็นเขยด้วย
เนาะ
อืมย้ายเป็นเขยนะถ้าเกิดกินไม่ได้อะ
เอ็นะ
หอมมากเลยอะ
เอาเองนะอันนึง
นึกนึกภาพขึ้นมาได้ทันทีเลยที่น้องดีบอกว่า
ที่นอนขึ้นใช่ไหม
ก็ ก็เหมือนพี่เอเห็นนั่นแหละ ตอนนั้นไปไปเดินตลาดกันไงกับน้องดีนะ
อ๋อ
มันเป็นยังไงล่ะ มันก็สะอาดอยู่
เอ
อืมสะอาดอยู่สะอาดอยู่
อคิดไปเอง
อืม
อ๋อ
คิดไปเอง
วิตามินทั้งนั้น
เอาไปถ่ายเราไปถ่ายอะไรวะตลาดเช้าที่สวรรค์เนาะเออเออแม่น
เออ
เออใส่
ใส่เลยปะ
มะละกอนะตำมะคุง
ซิมนี่แหละ
แซ่บบอ
ใส่เลยใส่เลยเสร็จแล้วล่ะ
ซิม
อืมเธอชิมกับตะปูเด้อ
เอาเลย
พอดีแล้วมั้ง
พอดีแล้ว
เนาะ
พอดีแล้วมั้ง
เออมั้ง
คำว่ามั้งนี่มันบ่บ่ปานใดเดิ
มั้งก็คือนั่นแหละถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวปรุงเอา
โอเค
อืม
โอ้ถ้าจับฉากได้เลยนะ
ฮะ
อยู่ยังไงให้ไม่เหงา
อือหือ
คิดไปเรื่อย
เนี่ยเอาเอเขา save น้องดีน่าดูเลยนะ
ครับ น้องไม่รู้จักหรอก
เออ
สิ่งเหล่านี้
บอกคิดไปเองอืมเราเอรู้จักบอบอกเอบอกเอเจ้าซูเด้อน้องดีเด้อ
อืม
อือฮึ
ระวังเด้อพวกเนี้ย
อือฮึ
อันตรายเนี่ย
เออ
อือหือ
บ่เป็นบ่ขนาด
บ่เผ็ดบ่ บ่เผ็ด
เป็นแบบแบบหมดแหละ
บ่เผ็ด มะนาวพอตามมาได้แล้วแซ่บบ่แซ่บกะ
เทละ
พอดีบ่ถ้วยนี้นะ
อดเอามื้อนี้
ก็จะ ดีคือบ่ใส่ถ่านใหญ่ดอกเพิ่นเป็นหยังใหญ่โพดบ่เออใส่ถ่านใหญ่ล่ะแล้วก็ปูไปลอยทางข้างกันได้เนาะ
ได้ทานไงบ่
อืม
โอเค
ย่านมันบ่พอดีที่สิใส่อันนั้นแน่
อันนี้ก็เส้นนี้เฮาสิกินกระโตกนี่
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมาอย่างงี้คือหายเหนื่อยนะ
โอเค
กินของแซ่บๆฝีมือผู้สาวตะโอย
เอ๊ะเดี๋ยว
เออเอา
โอ้โฮ
อือหือ
โอ้ย
โอ้โฮ
ตามสู้เลยอ่ะเบ้าเอน้องไผ่เป็นไงมั่งน้องไผ่อ้ายเด้อ
อืม
ถึกใจอ้ายแรงเด้อ
แกะเลยบ่นี้วะ
อืม
เอาเอาเอาไปใส่ข้างก็ได้ดี
อ๋ออันนี้คือ
อันนะเอาอันนี้ไปใส่ข้างถาดก็ได้
ของที่เราซื้อมานะพวกผักพวกอะไรต่าง
บ่เทเทลงข้างเออ เทลง
อ้าวมันคือมี
เออว้าวปู
ตำบักหุ่งน่ะ
น้ำเหรอ
ให้ให้มันดูดบ่ให้ให้มันดูดเอาเอาน้ำพร้อม
ตะปู
แป๊บนึงเอาเอาเทน้ำนี่ออกก่อน
มันให้เข้า อืม
นี่ว่ะ
ครับ เออ อยากได้ให้หยิบบ่ต้องคนใส่กัน เออ
หยิบเอา
อืมมันแห้งแล้ว
เดี๋ยวเรียบร้อยได้เมนูหนึงแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อืม
นี่
ไก่ไก่
เอาเคียง
เอาออกเลยก็ได้เด้อ
วันเอาเคียงให้เลยนะเอาเคียงอื้อหือที่จานเลยอืม
ปลาจากสองปิ้งกับพอแล้วดี เอาไว้ให้ผู้เฒ่านำนะ
ปิ้งไก่โครงไก่ปิ้งโครงไก่
มีเนี่ยเอาออกไหม
อะไอ้แขกข้างลุ่มอะ
อืม
เอาพี่
ต้องเห็ดโปงปางโปงปางแบบนี้แม่นบ่เอ
อืม
แม่นอีหลีสิได้บอกว่าเรือนหลังนี้นอนดึกลุกเช้าเฮ็ดยามมื้อเช้าก็เฮ็ด
อืม
อืม
คนอีสานว่าจั่งซั้นเดะ
อืม เด้อ
อย่าเด้อจะได้เฮียเด้อราคาสินสอดจะลดเลยเด้อ
อย่าเหียเด้อ
อืม
โอ้น่ากินจัง
มาเลย
เออเอาเต็มละ
เรียบร้อย
อืม
อือหือ
กินละ
หอม
ผักนี่เอาออกนี่ติดตัวมันแล้ว
อืมเอาก็ได้มันหลายโพดเลย เอาไว้บนตองก็ได้เออเอานั่นแหละ
อ๋อสิบ่ลมบ่ล่ะ ได้อยู่ โอเค
อืม
เรียบร้อย ยกลงใต้อืมครั้งแรกวะนี่
อื้อหือ
แม่นบ่
อืม
อือหือ
หนุ่มจากนครปฐมนะฮะเดินทางมาถึงเมื่อเช้าแล้ว
ครับ
บ้านของสาวตะโอยนะฮะสาวตะโอยน่ารักไหม
น่ารักครับ
นี่ข้าวฮ้อนๆเลย
ชอบไหม
อืม
ชอบไหม
ถามผมมาถามใคร
ฮะ
ผมชอบอยู่แล้ว
ถามเผื่อเผื่อไว้เผื่อคนข้างหลังจะอกหักกันไป
ยานหนุ่มอุดรอกหัก
อืมยำอกหักครับ
ยำอกหัก
อืมยำให้พี่ชายครับ
ยำอกหักใช่ไหม
ต้องเอามัน เดี๋ยวเดี๋ยว
อื้อหือ เอา
มันป่ามันใส่อีกจักหน่อยบ่
จั่งใด
อืม
เนาะ
น้ำปลาบ่
เป็นอย่างซ้ำซ้ำนี่แหละพอละเราพ่อบไดิกินเอารสชาติพอละพอละพอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอะไรแล้ว
เอาลงมือเลย น้องๆสาวๆลงมือกิน
อ่า
ลงไปเลย
เลย
อันอันนั้นทาเลยจะกลับแต่กล่องบ่นะบ่กินบ่
แมนโอ้บ่เป็นอย่างไอเห็นน้องกินไอก็อิ่ม
นี
อกอิ่มใจ
่
วางกล้องก็ห้ามห้ามจับเด้อ
ฮะ
อืม
ยืนยืน ยืนเบิ่งซื่อๆพอ
เอากิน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 เอาสิลองชิมเบิ่ง
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
เอามา ทุกคนกินปูแล้ว ผมก็ต้องกินด้วยมาจากตัวหนึ่งมาโอ้โหคุยคุ
อืม
อ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง
ยอื้อหืออืมเอาถ้ายังเป็นเคยตะโอยก็ต้องกินได้ทุกอย่างนะ
อืม
ยังเป็นเคยตะโอยนะเอนะเอาอันนี้บอกเอ <laughs> เอาละฮะกินฮะ
บอกเอหรือบอกเจ้าของอะ
เราจะของ
อื้อหือ
หรือเปล่า
แซ่บแซ่บน้องดีเอก็เข้าแซ่บน้องวันคือกันเนาะน้องวันอาจจะไม่ได้ไปโรงเรียนเดี๋ยวมื้ออื่นไปปะมื้ออื่น
อืม
ไป
มาข้านไปอยู่เนาะอ่ะ
อะ
กินดีกว่าทีนี้เราเอาขออนุญาตกินเด้อ
ตามสบายเลยเด้อเบิ่งเมนู
ลุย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 